ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ประเด็นข่าวสารแรกของช่วงเช้าประจำวันที่ 12 เดือนกุมภาพันธ์วันนี้ครับเราไปอัปเดตกันที่หลังเกมคู่ระหว่างโปลิศเทโร FC ที่พบกับการท่าเรือ FC กันหน่อยครับล่าสุดเลยครับสื่อของทางด้านคิดไซโคงครับต้องให้เครดิตกันด้วยครับได้ออกมาอัปเดตว่ามีแฟนบอลของทางด้านประเทศอินโดนั้นครับได้ทัวร์ลงครับบุก IG ของทางด้านสโมสรการท่าเรือ FC ถามว่าทางฝั่งของทางด้านอัสนาวีครับไปไหนครับหลังรายชื่อประเดิมในช่วงเลกที่ 2 ของเกมแรกเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับเกมนี้ครับเกมบริโวทรีครับนัดประเดิมในช่วงเลกที่ 2 ครับคู่ระหว่างโปลิศเทโร FC ที่พบกับทางด้านการท่าเรือ FC นั้นครับที่จบลงเป็นฝ่ายทีมเยือนบุกไปเอาชนะถึงถิ่นครับ4-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 11 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเลยครับโดยซึ่งทั้งนี้ครับทว่าสิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นครับคือเมื่อรายชื่อของทางด้าน11 ผู้เล่นของทางด้านการท่าเรือ FC ไม่มีชื่อของทางด้านอัสนาวีมังกูรารัมครับเบ็กไซด์ดีกรีกัปตันทีมของทางด้านทีมชาติอินโดนีเซียครับทำให้ทางฝั่งของทางด้านอินสตาแกรมของสโมสรการท่าเรือ FC ครับร้อนระอุเลยครับเมื่อแฟนบอลอินโดนีเซียครับถามถึงทางฝั่งของทางด้านอัสนาวีครับว่าทำไมไม่ลงสนามในเกมนี้เลยครับและซึ่งทางนี้ครับแฟนบอลของทางด้านประเทศอินโดนีเซียนั้นครับก็ได้เข้ามาแสดงความเห็นเป็นจำนวนมากครับโดยบางคอมเมนต์นั้นครับส่วนใหญ่มีการห้ามปรามแฟนบอลชาติเดียวกันอีกด้วยเลยครับซึ่งในทั้งนี้ครับสาเหตุที่ทางฝั่งของทางด้านอัสนาวีนั้นครับยังไม่มีชื่อในเกมนี้ครับเนื่องจากเจ้าตัวนั้นครับเพิ่งมาซ้อมกับทีมเพียงแค่3วันเท่านั้นครับหลังจากที่บินเข้ามาเปิดตัวครับและก็ซ้อมมือแรกกับทีมเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเลยครับ ประเด็นข่าวสารต่อไปครับประเด็นที่2ครับเราไปกันที่ทางฝั่งของทางด้านบิ๊กฮั่นคุณมิติติยไพรัตน์กันหน่อยครับล่าสุดเลยครับออกมาข้องใจครับจุดโทษคู่ระหว่างทัพอุทัยและเตรียมที่จะยื่นฟ้องของทางด้านกรรมการอีกด้วยเลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านคุณมิติติยไพรัตน์นั้นครับประธานของทางด้านสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับได้ออกมาโพสต์ผ่านทางด้านเฟซบุ๊กส่วนตัวเลยครับถึงการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินประเด็นที่ทีมนั้นครับเสียจุดโทษในเกมบริโวทลีกครับนัดที่ทีมบุกไปเสมอกับทัพอุทัยครับ1-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 11 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับพร้อมกับเตรียมที่จะยื่นฟ้องประท้วงการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินอีกด้วยเลยครับและโดยซึ่งในเกมนี้ครับทัพกวางโซมาไพเชียงรายนั้นครับได้ประตูนำไปก่อนครับจากลูกยิงคนใหม่ครับอย่างทางด้านมิเกลเบงโคนีในนาทีที่ 55 ครับแต่ทว่าเจ้าบ้านนั้นครับได้จุดโทษในนาทีที่ 90 เลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านผู้ตัดสินอย่างคุณนิวัฒน์อินสะอาดครับผู้ตัดสินในเกมนี้ครับได้เป่าจุดโทษโดยมองเลยครับว่าทางด้านบรรพกิจพรหมณีครับเข้าบอลข้างหลังของทางด้านริคาโดซาโตสครับก่อนที่จะเป็นทางด้านบรินเนอร์เอริเกซัดจุดโทษในเกมนี้ครับจบด้วยการเสมอเลยครับและซึ่งโดยหลังจบเกมดังกล่าวครับทางด้านคุณมิติติยไพรัตน์นั้นครับหรือทางด้านบิ๊กฮั่นครับก็ได้ออกมาโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวเลยครับว่าผมเสียใจมากกับการตัดสินแบบนี้ครับเจตนาครับการตัดสินมันชัดเจนมากผมได้รับคำอธิบายเลยครับว่าทางฝั่งของทางด้านบรรพกิจเตะริคาโดแต่หลังจบเกมมาเช็คครับก็เสียใจมากๆครับและนี่ครับเป็นอีกหนึ่งเคสที่น่าสนใจ ในอาทิตย์นี้ครับและผมครับคงที่จะต้องปกป้องประโยชน์ของตัวเองครับและขอโทษทุกคนครับที่ไม่ได้3แต้มกลับมาขอขอบคุณทุกคนเลยครับที่เข้ามาเชียร์ที่สนามขอบคุณแฟนบอลครับอุทัยธานีทุกคนเลยครับ ประเด็นข่าวสารต่อไปครับประเด็นที่3ครับเราไปต่อที่ทางฝั่งของทางด้านปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับอย่างทางด้านอาเธอร์ ปาปาสออกมายอมรับเลยครับว่ายกแข้งบุรีรัมย์นำชัยครับหลังพลิกชนะลำพูนและทุกคนนั้นครับก็รู้วิธีการเป็นแชมป์อีกด้วยเลยครับ โดยทางฝั่งของทางด้านอาเธอร์ ปาปาสนั้นครับกุนซือของทางด้านบุรีรัมย์ครับออกมากล่าวยกย่องฟอร์มของผู้เล่นหลังพลิกชนะทางด้านลำพูนวอริเออร์ครับไป2-1ในเกมริเวอร์ทริกนัดประเดิมในช่วงเลกที่2เมื่อวันที่ผ่านมาเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับเกมนี้ครับทางฝั่งของทางด้านลำพูนนั้นครับได้ออกนำไปก่อนครับจากลูกโหม่งของทางด้านสรวุฒิอินแปนในนาทีที่51ครับก่อนที่ทัพปราสาทสายฟ้ามาได้2ประตูครับจากทางด้านเจ้าอามสุภชัยใจเด็ดครับนาทีที่64และแข้งใหม่ครับอย่างทางด้านกิเยเมบิสโซรีครับในนาทีที่73ครับส่งผลให้ทีมนั้นครับขยับไปครับมี33คะแนนครับหลังรองจ่าฝูงณขณะนี้เลยครับและต่อมาครับล่าสุดเลยครับหลังจบเกมดังกล่าวครับทางด้านอาเธอร์ ปาปาสครับก็ได้ออกมาเปิดใจเลยครับว่าเกมนี้ครับเป็นเกมที่ยากมากต้องมองย้อนกลับไปก่อนครับที่เราจะหยุดช่วงพักของทางด้านฟีฟ่าเดย์ครับลำพูนกำลังอยู่ในช่วงที่ผลงานดีมากๆซึ่งทีมของเราครับอยู่ในช่วงที่ผลงานกำลังดีเช่นกันวันนี้ครับกองเชียร์ของเจ้าถิ่นครับเข้ามาในสนามกันเยอะมากครับมันทำให้บรรยากาศของเกมครับค่อนข้างที่จะดีและแน่นอนเลยนะครับนักเตะของเราครับได้แสดงผลงานที่ดีออกมาช่วงต้นเกมครึ่งหลังครับเราได้เสียประตูก่อนครับแต่เรากลับมาได้ครับและสิ่งที่เห็นอย่างชัดเจนครับคือนักเตะของเราครับมีสภาพร่างกายที่ดีกว่าในช่วงของเลกแรกทุกคนครับรู้วิธีครับที่จะทำให้กลับมาชนะต้องยกความดีความชอบในชัยชนะนั้นนี้ครับให้กับนักเตะทุกคนเกมนี้ครับครึ่งหลังครับเราเฉียบคมมากกว่าครึ่งแรกครับมีโอกาสนะครับเราก็สามารถทำได้เกมในเลกที่2นี้ครับเราต้องมีทีมที่แข็งแกร่งขึ้นมากกว่าเดิมเราต้องการที่จะเป็นแชมป์ให้ได้เลยครับและส่วนสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปครับของไทยลีกในฤดูกาลนี้ครับนัดต่อไปของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับจะมีคิวเปิดสนามช้างอารีนาสเตเดียมครับรับการมาเยือนของทางด้านค้างคาวไฟสุโขทัย FC ครับในวันพุธที่14 กุมภาพันธ์กลางสัปดาห์ครับในเวลา 18 นาฬิกาตรงเป็นต้นไปเลยครับ ประเด็นปิดท้ายของช่วงเที่ยงวันนี้ครับย้อนกลับไปกันที่เกมของทางด้านขอนแก่นกับชลบุรี FC กันหน่อยครับอย่างทางด้านชิษณุพงษ์โชติครับแนวรุกของทางด้านขอนแก่นออกมาเปิดใจเลยครับว่าพอใจกับผลงานเลยครับหลังช่วยขอนแก่นนั้นครับเปิดลังเฉือนชนะชลบุรี FC ไปเลยครับ โดยในเกมนี้ครับทางฝั่งของทนายชิชนุพงษ์ชุตินั้นครับที่ทำประตูชัยให้กับขอนแก่นครับก็ได้ออกมาเปิดใจหลังจบเกมเลยครับว่าพอใจครับในการเล่นระดับหนึ่งเป็นแมตช์แรกครับในรอบ2ปีครับทำประตูได้ ก็พอใจเลยครับและดีใจเพราะว่าห่างหายจากเกมไปนานครับในการเช็ค VAR นั้นครับเรามีความกังวลอยู่แล้วครับเพราะว่าทุกๆการเช็คมันไม่ชัวร์ทุกคนครับเล่นได้ดีครับเล่นได้สมศักดิ์ศรีทั้งสองทีมสู้ด้วยกันได้สนุกครับทีมของเรานั้นครับก็ต้องย้อนกลับไปซ้อมกันอีกเยอะมากมายครับเพราะว่ามีข้อผิดพลาดหลายอย่างอยู่ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามาและคอย support ทีมตลอดและก็ฝากขอขอบคุณครับที่ช่วย support ผมและทีมด้วยเลยครับและส่วนสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปครับของทางด้านจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดนั้นครับก็จะบุกไปเยือนราชบุรี FC ครับหรือทางด้านราชมังกรครับในศึกไทยลีกนัดที่ 17 ที่สนามของทางด้านดราก้อนโซลาพาร์คสเตเดียมในวันอังคารที่ 13 กุมภาพันธ์นี้เลยครับในเวลา 19 นาฬิกาตรงเป็นต้นไปเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ